สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ร่วมกับ ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ เสนอรายการ คุยกันวันละเรื่อง
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยกันวันละเรื่องนะคะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเครือข่ายเพื่อการศึกษาและเครือข่ายอีก10สถานีทั่วประเทศค่ะรายการนี้สร้างสรรค์โดยสสวทหรือสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะโดยมีดิฉันดวงเดือนเรืองกิติภพานดำเนินรายการวันนี้เราจะไปพูดคุยกับรองศาสตราจารย์ดร.กัมปนาท ภักดีกุลอาจารย์ประจำคณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์กัมปนาทค่ะ
สวัสดีครับคุณดวงเดือนครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน
ค่ะช่วงนี้โอ้โห
ตรงนี้ฝนตกเยอะเหมือนเดิมนะครับทั่วประเทศนะครับ
ใช่ ค่ะ
มันจริงๆแล้วตกมาตั้งแต่เดือนที่แล้วนะครับแล้วก็มาเร็วเชียว
ค่ะ
จริงๆเนี่ยเขามีการทำนายนะครับคุณดวงเดือนว่า ฝน หรือความชื้นเนี่ย ในรอบ ช่วงตั้งแต่สัก 2-3 ปีที่แล้วจนกระทั่งถึงอีก35 ปี40 ปีข้างหน้าเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ในภูมิภาคของเราโดยเฉพาะประเทศไทยอีสานนะครับภาคกลางภาคเหนือเนี่ยจะเต็มไปด้วยฝนเยอะกว่าปกตินะฮะกว่าปกติแต่ว่าพอหลังจาก40
ค่ะ
ปีนี้ไปแล้วเนี่ย ช่วงปีที่41ถึงปีที่ 80ตรงนั้นจะแรงขึ้น
ค่ะ อืม
นะฮะ
ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นการทำนายจากสภาพภูมิอากาศของโลกนะครับจากแบบจำลองนะฮะ ทีนี้ อยากจะเรียนว่าฝนฟ้าที่ตกอยู่ทุกวันนี้แหมฟังข่าวแล้วน่าเศร้าใจนะคุณดวงเดือน
ค่ะ
รายการ ของเราเนี่ยก็พยายามที่จะให้ความรู้นะครับกับท่านผู้ฟัง ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ เมื่อน้ำก่อนน้ำจะมาเนี่ยเราจะต้องเตรียมตัวก่อนน้ำมาอย่างไรครับ แล้วก็ที่น่าเศร้าใจก็คือว่าได้ยิน ข่าวคราวอยู่ตลอดเวลาว่าเมื่อน้ำมาแล้วเนี่ย นะครับ เจ้าของบ้านเตรียมตัวไม่ทันเกิดไฟฟ้าดูดไฟฟ้ารั่ว
ค่ะ
นะครับก็ทำให้เสียชีวิตกัน หลายรายทีเดียว นะครับ เหตุการณ์เหล่านี้นะครับยังต้องให้ความรู้อยู่เสมอนะครับแม้ว่ารายการของเราจะพูด ด้วยความห่วงใยท่านผู้ฟังนะครับ คือจะต้องเตรียมตัวก่อนน้ำมากันอย่างไรนะฮะ อันดับแรกเลยเนี่ย อาจารย์กัมปนาทเนี่ยเคย เรียนให้ทราบแล้วว่าเป็นไปได้นะครับที่จำเป็นจะต้องหาบ้านลอยน้ำ
ค่ะ
เรือนะครับขนาดใหญ่ พอสมควรนะครับที่สามารถผูกโยงนะครับติดกับ เสานะครับซึ่ง ปักหลักไว้แน่นหนานะฮะภายในนั้นในเรือเนี่ยนะครับเรือบ้านหรือบ้านเรือเนี่ยนะครับอาจจะต้องมี สิ่งอำนวยความสะดวกพอสมควรที่จะอยู่ได้1 เดือนนะฮะหรือ15 วันนะก่อนที่คนที่เข้ามาช่วยเหลือเราได้เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น อาหารนะครับเครื่องนุ่งห่มนะครับแล้วก็ไฟฉาย วิทยุ นะหรือว่า เครื่องชาร์จแบตเตอรี่ต่างๆนะ นั่นคือในกรณีที่น้ำมาแล้วท่วมหลังคาบ้านแล้ว
ค่ะ
คุณภาพออกไหมฮะแต่ถ้าเผื่อน้ำเข้ามาแล้วบ้านท่านมี2 ชั้นเนี่ยให้เตรียม คัทเอาท์ไว้นะครับว่าถ้าน้ำมาถึงข้างล่างเนี่ยสับคัทเอาท์ข้างล่างนะครับไม่ให้ไฟออกในพื้นข้างล่างเนี่ย
ค่ะ
นะครับขอให้ใช้แต่ข้างบนพอ
อาจารย์แต่นี้หมายความว่าคัทเอาท์นี่จะต้องมีอยู่ทั้งสองชั้นหรือเปล่าคะ
เอาไว้ข้างบนเลยครับคัทเอาท์ในจุดที่น้ำท่วมไม่ถึง
อ๋อ ค่ะ
พอน้ำมาข้างล่างปุ๊บเราก็สับคัทเอาท์เครื่องใช้ไฟฟ้าข้างล่างก็ดับหมดเลยไม่ต้องยุ่งกับเขาเลย นะครับแล้วก็ใช้เฉพาะข้างบน คือมีชีวิตอยู่ในช่วงหนึ่งพออยู่ได้ก่อนที่คนจะเข้ามาช่วยอันนี้พูดถึงกรณีที่อยู่ห่างไกล
ค่ะ
ต้องจินตนาการว่าเราอยู่ห่างไกล ผู้คนชุมชนเนี่ยได้ยินเปิด เครื่องวิทยุทรานซิสเตอร์แล้วก็ฟังรายการเราอยู่เนี่ยนะครับ เป็นไปได้เนี่ยให้ท่านเตรียมจุดนี้ไว้เพราะว่าเป็นไปได้มากเลยครับที่น้ำจะท่วมมิดหลังคาถึงหลังคาในพื้นที่ลุ่มบางพื้นที่เนี่ย
อืม ค่ะ
ท่านจำเป็นต้องไปอยู่ในเรืออยู่ในบ้านเรือก่อน นะฮะรอจังหวะกว่าเจ้าหน้าที่จะเข้ามาช่วยเนี่ยบางที5 วัน10 วัน15 วันนะครับเราพูดกรณีอย่างนั้นแต่กรณีที่ท่านอยู่ในเมืองนะครับในเมืองเช่นในตึกแถวในบ้านเรือนนะเช่นหาดใหญ่อย่างเงี้ยนะในเมืองอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ข้างล่างถ้าน้ำท่วมมาเป็นสัตว์ใหญ่ๆนะฮะ ท่านก็อยู่ไม่ได้นะชั้นล่างทั้งหมดของทั้งหมดเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไร มันต้องขึ้นมาอยู่ชั้น2นะฮะ แม็กซ์ตัดจริงๆที่เกิดขึ้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นหนึ่งแต่ไฟฟ้าต้องตัดข้างล่างก่อนเลย ใช้เฉพาะข้างบน ข้างบนเสร็จปุ๊บท่านต้องอยู่ได้คือต้องมีอาหารมีเครื่องนุ่งห่มแต่กรณีที่เป็นตึกแถวอ่ะอย่างนี้ไม่ต้องมีบ้านเรือ
ค่ะ
แต่ถ้าเผื่อเป็นบ้านเดี่ยวๆอยู่ในหมู่บ้าน
อืม
นะครับอันนี้จำเป็น ต้องมี นะหรือไม่เช่นนั้น ผมว่าก็ไม่ทันถ้าเผื่อเป็นแบบมากลางคืนเนี่ยน้ำมาไงจะทำไง
ค่ะ
จะวิ่งไปในจุดที่เราเคยนัดหมายกันไว้มันก็มืด
อืมมันไม่ได้แล้วค่ะ
ดึกดื่นต้องเดินทางไปอีกคงไม่ได้
ค่ะ
ผมได้เรียนว่า บ้านเรือ
อืม
สำคัญในพื้นที่บางพื้นที่ท่านต้องสังเกตเอาเองว่าท่านจะทำอย่างไร นี่ก็เตือนกันไว้ว่า
ค่ะ
ไม่อยากให้เกิดกรณีที่ มาแล้วค่อย เพ่นหรือค่อยหนี
ค่ะ
ก็คือว่าเราจะให้ความรู้กับท่านผู้ฟังหรือประชาชนอย่างไรในกรณีที่น้ำท่วมเนี่ยต้องปรับตัวก่อนน้ำมา
ค่ะ สมัยหนึ่งที่ ก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องของบ้านเรือนะคะหรือว่าบ้านลอยน้ำเนี่ยหลายคนก็คงจะหัวเราะเยาะนะคะว่าอุ้ยเป็นไปไม่ได้หรอกนะคะเป็นเรื่องตลกแต่เดี๋ยวนี้เนี่ย เราเห็นข่าวคราวทางโทรทัศน์เนี่ยจะเห็นได้ว่า ไม่ว่าจะเป็นภาคไหนๆที่เราเห็นเกิดน้ำท่วมเนี่ยโอ้โหคือบางทีมิดหลังคาเรือนเลยนะอาจารย์ถ้าเป็น เตี้ยๆหรือถ้าเป็น2ชั้นเนี่ยคือชั้นหนึ่งเนี่ยหายไปละเหลือแต่ชั้น2แล้วโดยเฉพาะอย่างบางที จะเกิดอย่างที่อาจารย์บอกค่ะว่าเกิดตอนกลางคืนใช่ไหมคะแล้วก็จะมี ผู้สูงอายุนะคะผู้เฒ่าผู้แก่ที่บางทีไปไหนไม่ได้ถูกไหมคะก็ต้องเขาเรียกว่าเหมือนอพยพอะค่ะบางคนเนี่ยต้องทิ้งผู้หลักผู้ใหญ่ไว้นะคะเหมือนแล้วก็ให้คนมาช่วยทีหลังเนี่ยเห็นบ่อยๆมีความรู้สึกว่า เนี่ยเพราะว่าเราไม่คิดว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นนะคะก็เกิดขึ้นให้เห็นอยู่ เป็นประจำแล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มถี่ขึ้นเหมือนกันนะคะอาจารย์
ใช่ครับ ความถี่ของสถานการณ์ต่างๆนี่เกิดขึ้นนะครับประจำ จริงๆแล้วเราเคยวัดความถี่ของการที่เกิดน้ำท่วมนะครับในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศเนี่ยนะครับเฉลี่ยแล้วเนี่ยในรอบ15 ปี 20 ปีย้อนหลังมาเนี่ย
ค่ะ
นะครับ11 ครั้งครับ ปีละ11 ครั้ง
อ๋อค่ะ
หมายความว่าท่วมที่นู่นที่นั่นที่นั่นที่นั่นมีพายุเข้าเนี่ย11 ครั้งเฉลี่ย
ค่ะ
นะครับ
แล้วตอนนี้นะคะอาจารย์คะ ในรอบปี
นี่แหละครับในรอบเฉลี่ยมาในรอบ15 ปีที่แล้วเนี่ย
อ๋อ
นะคือทุกๆปีเนี่ยท่วมมา11 ครั้ง
ค่ะ
เดี๋ยวภาคใต้เดี๋ยวภาคเหนือเดี๋ยวจังหวัดนั้นเดี๋ยวจังหวัดนี้เนี่ยรวมๆแล้วเฉลี่ย
แต่ว่าเร็วๆนี้มีความรู้สึกว่าโอ้โหเหมือนกับมันถี่ขึ้นมากนะคะ
ครับ
เรียกได้ว่าเหมือนกับว่าน่าจะมากกว่า11ครั้งด้วยซ้ำไปดูแล้วเหมือนกับว่าบางจังหวัดที่ไม่เคยโดนนี่ก็โดนบางจังหวัดที่โดนมาแล้วเนี่ยก็โอ้โหโดนซ้ำแล้วซ้ำซากอีกอะค่ะนะคะเป็นปัญหาอย่างนี้เนี่ยที่
ก็ตอนนี้ทาง หน่วยงานภาครัฐในเรื่องของการวิจัยเนี่ยก็มีการถอดบทเรียนนะฮะ
ค่ะ
เขาเรียกถอดบทเรียนหลังน้ำท่วม นะก็จะมีการทำวิจัยกันมาไปสัมภาษณ์บุคคลพื้นที่ต่างๆที่ถูกน้ำท่วมเนี่ยว่าเขามีกระบวนการเรียนรู้อย่างไรนะครับสำหรับชาวบ้าน นะชาวบ้านได้องค์ความรู้อะไรมาบ้างว่าน้ำท่วมเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยชาวบ้านเองนะครับรู้ดีกว่าเรา
ค่ะ ใช่
เขาอยู่ในสถานการณ์อย่างนั้น บางท่านเนี่ยถูกท่วมแล้วก็บ้านท่วมน้ำท่วมเนี่ยแล้วอยู่ขังอยู่ในบ้านไปไหนไม่ได้ นะครับติดอยู่แบบติดเกาะฮะ
ค่ะ
ติดเกาะแล้วรอจนกว่าคนจะมาช่วยเนี่ยฝนก็ตกไม่หยุดอีก นั่งอยู่บนหลังคาอย่างนั้นนะฮะ
ใช่
สถานการณ์อย่างนี้ถ้าไม่เกิดขึ้นปุ๊บเราจะไม่รู้แล้วจริงๆแล้วนะถ้าเรามีเรือลำหนึ่งนะ ว่าเราลอยไว้
ค่ะ
นะแต่เรือนี้ไม่ใช่เรือเล็กๆนะต้องเรือแบบ เตรียมจุนพอสมควรนะครับ
อืม
จะต้องมีการที่ว่า ผูกโยงเอาไว้ให้แน่นหนาแล้วก็
อย่างนี้ต้องอยู่ใกล้แม่น้ำนะคะอาจารย์หรือว่าใกล้กับลำคลอง
จำเป็นต้องอยู่ใกล้แม่น้ำฮะ
เหรอคะ
เรือเนี่ยวางบนบ้านฮะ
อ๋อ
วางไว้ใกล้ๆพื้นสนามที่บ้านอะไรก็ได้ฮะ แต่เวลาน้ำมันซัดมาเนี่ยมันมาปุ๊บมันไม่บอกเวลา
ใช่
ทำเวลาใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เรือลำนี้ก็จะลอยขึ้นทันที
ค่ะ
เราก็จะต้องคือถ้าเผื่อมันมิดหลังคาเราคงต้องไปที่เรือนี่แหละครับ
อืม ต้องมีพื้นที่ต้องมีพื้นที่พอสมควรเพราะดิฉันนึกถึงว่าอย่างถ้าเป็นบ้านต้องเป็นบ้านเดี่ยวบ้านทาวน์เฮาส์นี่ก็จะไปวางตรงไหนครับที่ก็ไม่มีจำกัดไม่ต้องไว้หลังคาบ้านเลยอาจารย์
อยู่ตรงนั้น ถ้าเป็นบ้านทาวน์เฮาส์เนี่ยส่วนใหญ่จะมีชั้นสองนี้ไม่ต้องห่วงอย่างที่ก็เข้าประเด็นที่สอง
ค่ะ อืม
บ้านทาวน์เฮาส์ก็คือสับคัทเอาท์ข้างล่างแล้วอยู่ข้างบน
ค่ะ
นะข้างบนก็ต้องมีประตูเปิดออกมาเพื่อเตรียมรอรับสถานการณ์การช่วยเหลือไม่ใช่ข้างบนนี้ก็ต้องแบบใช้อะไร ขันน็อต
ค่ะ
ออกทางหน้าต่างกันอีกอะไรเงี้ยคือมันต้องมีการเตรียมพร้อมไว้แล้ว
ใช่ ค่ะ
ในสถานการณ์ในพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่ที่เป็นท้องกระทะเงี้ย
เออ บางทีจะขันน็อตขันไม่ออกไม่เคยขันเลยนะคะอาจารย์ฝืดสนิมขึ้นบ้างอะไรบ้างโอ้ยอันนี้เป็นปัญหาต้องเตรียมพร้อม
นั่นนะฮะนั่นนะครับ เราต้องเตรียมสถานการณ์ให้พร้อมจริงๆ
ใช่ ค่ะอาหารการกิน
ก่อนน้ำมาเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ ก่อนหน้าเดือนมิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลา
ค่ะ
นะครับช่วงนี้ก่อนนี่คือหน้าน้ำ พอหลังจากน้ำแห้งมาแล้วพฤศจิกาธันวามกราเนี่ยท่านต้องทำแล้วฮะท่านต้องเตรียม
ค่ะ เตรียมพร้อมไว้เลย
พร้อมไปเลยถ้ามันมาเราก็มีทางไป
ค่ะ เห็น
ถ้า น้ำไม่มา
ค่ะ
เราก็อยู่สบายปกติ
ค่ะเห็นอาจารย์บอกว่ามีเรื่องของไฟฉายวิทยุหรือว่าอย่างเครื่องชาร์จแบตเตอรี่ดิฉันว่าถ้าเกิดน้ำท่วมเนี่ยบางทีอาจจะใช้ไม่ได้แต่ว่าไฟฉายกับวิทยุเนี่ยอันนี้มีความจำเป็นใช่ไหมอาจารย์
จำเป็นมากเพราะว่าเราจะทราบได้ไงว่าขณะนี้ เขา เราฟังข่าวใครก็พูดอะไรบางวิทยุที่เป็นถ่านนะครับ
อ่า
ไม่ได้หมายความว่าเสียบปลั๊ก
ทรานซิสเตอร์สมัยก่อนใช่ไหมคะ
หรือทรานซิสเตอร์เรานี่ก็ทรานซิสเตอร์
ค่ะ
ทรานซิสเตอร์นี่แหละครับ นะฮะเปิดฟังว่าอ๋อขณะนี้น้ำมาพายุมาอย่างเราฟังได้ทันทีใช่ไหมฮะ
อืม ใช่
AM เนี่ยโดยเฉพาะท่านอยู่พื้นที่
ห่างไกล
ห่างไกลนะ remote area เนี่ย
ค่ะ
ท่านฟังเลย ก็จะได้ทราบว่าอ๋อขณะนี้ทางการกำลังเริ่มเดินทางมาช่วยท่านมาถึงไหนแล้วอะไร
ค่ะ
อย่างน้อยๆก็รู้ว่าเขากำลังมาแต่ส่วน
คือกำลังมองว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะมีโทรศัพท์มือถือกันเท่านั้นเขาอาจจะฟังทาง
คือก็จะใช้ได้ช่วงแรกใช่ไหมฮะตอนที่น้ำยังไม่ท่วมหลังคา
อ่าใช่ ถูกต้องค่ะ
เพราะว่าปลั๊กเขามีที่เสียบ มีที่ชาร์จ
ค่ะ
นี่แบตหมดแล้วทำไงล่ะครับ
อืม
ใช่ไหมฮะ
ใช่
นี่พอแบตหมดปุ๊บโดยส่วนใหญ่แล้วพื้นที่พอฝนตกน้ำท่วมพายุฝนฟ้าคะนองปุ๊บ
อ่า
เสร็จเลยครับ network ตรงนั้นรับคลื่นไม่ได้แล้วจบ
ค่ะ ค่ะก็ถือว่าเป็นการเตรียมการเบื้องต้นนะคะสำหรับคนที่อาจจะเจอไปแล้วหรือว่าปีหน้าเนี่ยเราควรจะต้องเตรียมอย่างไรแต่ตอนนี้ก็รู้ไว้ก็ไม่สายเกินไป
ใช่ไหมฮะ ก็เป็น ถือว่าเป็นเบื้องต้นจริงๆแต่ก็สำคัญระดับชีวิตเลยแค่เตรียมได้แค่นี้ดูเหมือนง่ายนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่ชีวิตเราในช่วงที่ว่ามันไม่มีที่จะอยู่หรือว่าเกาะหลังคาอยู่เนี่ยมัน แล้วน้ำมาเชี่ยวๆเนี่ยมันเรียกว่าช่วยชีวิตเราไว้ได้จริงๆ
ค่ะซึ่งในโอกาสต่อไปเราคงจะได้พูดคุยกันอีกค่ะอาจารย์ค่ะว่าเราควรจะต้องเตรียมตัวอย่างไรหรือก็นำเสนอเรื่องอื่นๆให้คุณฟังได้ทราบกันด้วยนะคะเอาละค่ะวันนี้เวลาหมดแล้วค่ะอาจารย์คะต้องกราบขอบคุณค่ะรองศาสตราจารย์ดร.กัมปนาท ภักดีกุลอาจารย์ประจำคณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะวันนี้ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะอาจารย์
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ